สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะพามาเล่นเกมฝึกไหวพริบนะครับเกมนี้มีชื่อว่าเกมสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็กติกาของเรานะครับเราก็ นะครับเอาไม้นะครับมาวางเป็นรูปกาชาดอย่างนี้แล้วก็มาเอาไม้4อันนะครับมาวางไว้ตรงนี้กติกาของเรานะครับก็คือว่าให้เราใช้นะครับไม้4อันเนี้ยวางลงมาในรูปตัวนี้นะครับแล้วสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เกิดมาทั้งหมด4อันนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันยังไม่มีสี่เหลี่ยมอะไรอยู่เลยนะครับคนทั่วไปที่เขาไม่รู้เฉลยเขาจะทำยังไงครับเขาจะเอาไม้4อันเนี้ยวางเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพี่พายดูนะครับ1 2 3แล้วก็4สิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส1 2 3 4 5ใช่ไหมครับหรือคนที่ไม่รู้นะครับเขาก็จะพยายามสร้างจากด้านข้างอย่างเงี้ยปุ๊บ1นะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะได้แค่2อันนะครับแล้วเขาจะออกไม่ได้นะครับเฉลยของเกมนี้คืออะไรครับเฉลยของเกมนี้ก็คือว่าเรานะครับต้องสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่สี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง สร้างเท่ากันทุกอันนะครับอันนี้ก็คือ main point นะครับในการที่เราจะแก้ปริศนาอย่างนี้โอเคครับเรามาเริ่มดูเฉลยกันเลยอย่างแรกนะครับเราสี่เหลี่ยมจัตุรัสวางตรงนี้ปุ๊บอันเห็นไหมครับก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัส1อันแล้วจากนั้นนะครับเอาไม้อันที่2วางตรงนี้ปุ๊บ เราก็ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าไหร่ครับ1 2และคราวนี้นะครับเราก็มาสร้างตรงนี้ครับปุ๊บ ปุ๊บครับเห็นไหมครับตัวนี้กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้3ขณะเดียวกันนะครับ ไอ้อันใหญ่เนี่ยก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันที่4เห็นไหมครับเราก็ได้ครบแล้วครับว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส4อันนะครับแต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส4อันเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมนะครับเราต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับเพราะว่าคนบางคนมันตีโจทย์ไม่แตกคือว่าเขาพยายามสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ทุกอันเท่ากันนะครับแต่ว่าความจริงมันไม่ต้องเท่ากันทุกอันก็ได้เห็นไหมครับนี่ได้1แล้ว2แล้วอันนี้3แล้วก็กรอบอันใหญ่ก็กลายเป็น4โอเคครับที่เราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบเกมฝึกไหวพริบนะครับก็เข้าไปดูใน YouTube ของพี่อันได้นะครับช่อง playlist ที่เขียนว่าเกมฝึกไหวพริบนะครับก็จะมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมโอเคครับสำหรับเกมนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ